วันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามนะครับ ผมกับคุณแม่ก็จะมาผสมวัสดุปลูกครับผมสำหรับที่จะปลูกพืชผักภายในบ้านนะครับ ก็หลักๆก็น่าจะเป็นมะเขือเทศนะครับ ทุกคนนะครับ ในส่วนของวัสดุปลูกที่ผมใช้ปลูกนะครับ อันนี้บ้านผมเนี่ยจะอยู่ที่ชลบุรีนะครับเขตพานทองนะทุกคนนะครับ วัสดุที่เราจะหาซื้อได้ง่ายนะครับ ก็มีอยู่ 3 อย่างนะทุกคนนะครับ ก็จะมีดินนะครับ มีแกลบดิบนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ผมก็จะผสมอย่างละส่วนเลยนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าบางทีเราใช้ชีวิตในเมืองนะครับ เราก็ไม่รู้จะไปหาดินหรือวัสดุอะไรมาจากไหนก็ต้องซื้อเขาเอาทั้งหมดนะครับ วัสดุที่เราซื้อส่วนใหญ่นะครับ ทุกคนเราต้องปรุงทั้งหมดนะครับ ไม่งั้นน่ะปลูกผักไปแล้วไม่โตนะครับ หรืออาจจะปลูกไม่ขึ้นเลยก็มีนะครับเพราะเนี้ยผมลองมาหลายยี่ห้อแล้วนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่เอาง่ายๆเลยก็คือเราก็ต้องผสมเหมือนเดิมนะครับสำหรับโครงการบ้านนะครับในเมืองเนาะเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ก็คือพื้นที่เนี่ยก็จะมีค่อนข้างที่จำกัด ยกเว้นคนที่มีตังค์ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆ แล้วที่เยอะๆนะครับ ทุกคนอย่างของผมเนี่ยบ้านก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ ประมาณ 58.5 นะทุกคนนะครับ ก็จะมีพื้นที่หลังบ้านเหลือพอที่จะทำเกษตรในบ้านได้นะครับ พอดิบพอดีคุณแม่ก็มาอยู่ด้วยนะครับ ก็เลยมาช่วยกันทำนะครับ คุณแม่จะได้ไม่เหงาด้วยนะครับ อยู่บ้านจะได้มีอะไรทำนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผมก็จะลดลงในวัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้นะครับ ประมาณ 2 รอบนะครับ ทุกคนนะครับลดให้แฉะเลยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องทิ้งไว้ประมาณสัก 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์นะครับ แล้วเราก็ค่อยนำวัสดุไปปลูกกับพืชผักหรือว่าเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ